นะอยากได้อะไรขอมาปิดตา เป็นปั้นหุ่นทีละองค์พิมพ์แบบนี้ใส่ มองยังไงยังไงก็ นะมองยังไงยังไงก็ วัดหนัง มองยังไงยังไงก็ปู่เอี่ยมวัดหนังครับ อ่ามองยังไงยังไงก็ปู่เอี่ยมวัดหนังยันเนี้ยใช่ปะล่ะ ปั้นหุ่นทีละองค์นี่ยันเนี้ยใช่ปะล่ะ และนี่เก่าโน่น สองสี่หกศูนย์เลย เก่าสองสี่หกศูนย์เลย สองสี่หกศูนย์เลย พระธรรมทีละองค์จะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ บางคนก็อยากจะตีเป็นพ่อทาก็ตีได้พ่อทาเท่าไหร่พ่อทาก็เป็นแสน วัดหนังก็เป็นแสน เก๊คืนเพื่อไม่ห้าหมื่นพระแบบนี้ไม่ต้องตกใจ ไปใส่ราคากันเอา ราคามาเวลาเดิน เนี่ยพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว ให้ใส่ราคาประมูลคือคุณใส่ได้ตามใจชอบเพราะพระแบบนี้ คุ้มกับเงินที่เสียไป แล้วเป็นอมตะเก็บยังไงก็ เขาเรียกว่าเก็บยังไงก็ชนะ ชนะคือผมมีตังค์เหมือนเรามีพระเหมือนเราไม่ได้ ชนะคือไปโชว์ที่ไหน ก็มีคุณค่าตลอดกาล โอ้ใครได้เป็นเจ้าของรายการนี้ โหวันนี้ไม่ช็อกไม่รู้จะว่าไงเลยเพื่อนๆ เนื้อเดียวกับบางคารนะ เป็นพี่แอนได้ไปใช่ไหม
ปิดที่พี่แอนนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพัน พี่แอนเชื่อไหมว่าพระหายากเขาจะดึงดูดกันไป อ้าวเขี้ยวหมูตัน ทนสิทธิ์ตามธรรมชาติ นาทีเดียวไป
พระกุที่ผมได้มาจากอาจารย์คราวก่อนไปศึกษาเทียบดูสรุปน่าจะเป็นนางพญาขาโต๊ะกุวัดทอง
ก็นั่นแหละครับ ได้ผมแบ่งปันไปราคานั้นเป็นอะไรก็มีความสุขฮะ นะอันนี้ใครที่อันนี้คือเป็นของที่ไม่ไม่ใช่คนธรรมดาสามารถจะไปสร้างได้ต้องเจอทนสิทธิ์ตามธรรมชาติก่อน
ใช่
จึงเอามาทำได้ แบบนี้ไม่ได้ถูกนะ
ครับ
ในสายเครื่องรางเนี่ยอันเป็นหลายๆหมื่นนะ หมดเวลาครับ อ้าวนี่แหละครับ นี่คือของวิเศษ ที่มีคุณในตัวตามอาถรรพ์ของธรรมชาติ สมัยก่อนโจรทหารนายพราน หาจากของแบบนี้ใช้กัน
ใช่
สมัยนี้ นะ ทำไม่ได้แล้ว เพราะไม่ค่อยเจอขอบคุณเช่นกันครับอ้าวใครได้เป็นเจ้าของไปดูกัน
ปิดที่พี่มีนเก้าพันสามร้อยบาทครับ
พี่มีนยังตามมาเก็บอีกโอ้ไม่ธรรมดาจริงนะพี่มีน ยังตามมาเก็บนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ ปกติเซียนสะสมเหรียญไม่ค่อยสะสมเครื่องราง
อ่า
ขอเหตุผลของพี่มีนหน่อยครับ เหรียญวัดบ่อตะกั่วพ่อพ่วงครับบ่อตะกั่วเอามาใช้ นี่ สองสี่เก้าสี่เอาพันเดียว สองสี่เก้าสี่เอาพันเดียวเอา นี่สองสี่เก้าสี่เอาพันเดียวพอ สองสี่เก้าสี่นะ เอาพันเดียว นะครับ
หนึ่งพันครับพี่บ้อง
พี่บุ้ง อ่า นะครับ ตัวนี้เอาสองหมื่น
ตรงเนี้ยนะพี่
ตัวนี้เอาสองหมื่น
ผมไม่ได้แกะดูเลยนะพี่
จำได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่เอาสองหมื่นถุงนี้เอา ถุงนี้เอาสองหมื่น ครับถุงนี้สองหมื่นอ่ะมาไม่เป็นไร สองหมื่นนี้มีใครปิดไหม จำหน้าพระได้แล้วด้วยทีแรกจำได้แค่ถุง ไอเนี้ยเป็นคนดูเอง
ครับ
จำหน้าพระได้แล้ว
อืม ปิดสองหมื่น
พี่วีระชัย
ที่วีระชัยปิดสองหมื่น
แบงค์
ครับ
หลังตาแผ่นดิน
โอ้
คะแนนล้วนๆดูเขาเก็บดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังตาดินองค์ละสองพันก็องค์อะไร
โหยาวเมื่อยเลย สองพันสิบสองหมื่นแล้วพี่
ใหญ่หนึ่งองค์ สองหมื่นสี่
สองหมื่น แปดร้อย
นาคปกเนื้อชิน
โอ้โห คุ้ม โอ้โหคุ้มจริง
นาคปกเนื้อชินลีลาเนื้อชิน
อืม ผมจริงเลยสามหมื่นกว่าแล้ว
คือ เขาสดวัดเกาะลอย โอ้โหเปิดมาแล้วอึ้ง แล้วรู้ไหมว่ามีอะไร อ้าว ยังมีขุนแผน
โอ้โห
อีกองค์หนึ่ง
ยาวจริงเลย
อ่ะโอเค องค์เนี้ยปิดไปสองหมื่นใช่ไหม
ครับ
อันนั้นก็เกินแล้วนะ
ใช่
องค์นี้องค์เดียวเนี่ยผมขอซื้อ สองพันได้ไหม เอาได้ไม่ได้แล้วแต่เนี่ยองค์นี้องค์เดียวเนี่ยผมขอซื้อสองพันได้ไหม เท่ากับพี่จ่ายผมแค่หมื่นแปด คือชุดนั้นก็กำไรเละเทะแล้วอะ
ใช่ เนื้อชินก็คุ้มแล้วครับ
อ่ะองค์นี้องค์เดียวเนี่ยผมขอปิดสองพันได้ไหม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยขอปิดองค์เดียวสองพันได้ไหม ชอบองค์นี้
รอลุ้นในมือ
ให้เลย ขอบคุณครับไม่ต้องให้ผม นะ ผมพี่โอนให้ผมอะหมื่นแปดพอ ขอบคุณนะผมชอบอะไรที่เก่าๆ
เอาหมื่นแปด
อ่าพี่ไม่ต้องโอนมาสองหมื่นนะ
ครับ
พี่ให้ผมหมื่นแปดพอผมเอานี้สองพัน ครับพี่วิทูลอ่ะโอเค ขอบคุณมากนะครับโอ้ประทับใจซาบซึ้งจริงๆ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ อะไรที่เก่าอ่ะผมชอบเอาไว้เอาไว้สอนได้
เขาบอกขอดูครับ
อ้าวดูชัดๆได้เลย อยากจะให้ก็ให้ นี่ครับ พอเงินดอนยายหอมพิมพ์หายากด้วย
ใช่เขาเพิ่งมา
นี่เห็นไหมยันพอเงินชัดเจนนะ มีลงหนังสือ
ครับ
ก็คือเขามีหนังสือบันทึกก็สบายใจ อ่ะมา เนี่ยบ้านที่เขาทำบุญมาก็ต้องแบบเนี้ยยี่สิบห้าเฮ้ยอันนี้สวยจมูกสวย
สวยเดิม
จมูกสวยเว้ย เออเนี่ยยี่ห้าเดี๋ยวนี้มีเก๊นะครับอันนี้แท้ๆ
ครับตึงง่าย
อ่ะอันเนี้ย เอาสองพันสอง อันนี้เอาสองพันสี่แล้วกัน อ่าสองพันสองกับสองพันสี่ เออ สองพันสองกับสองพันสี่ พระที่พิธีดีสวยโลกพี่อุ๋ยพันท้ายสวัสดีครับ พี่สุรชัยสองพันสอง อ่าอันนี้สองพันสี่ ต้องบอกครับว่ายี่ห้าพระพุทธศตวรรษพุทธคุณของเขาอ่ะดีกว่าพระหลักแสน
ใช่
ผมกล้าพูด
ปิดสองพันสี่พี่วีระชัย
ครับอันนี้ขอบอกเอาสามพัน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมจมูกเป็นเม็ดเลย
แชมป์เลยเลย
ยี่ห้าศตวรรษส่วนมากเขาปั๊มแล้วเขาโยนกองกันจมูกจะบี้หมด
ใช่
อันนี้จมูกโด่งเป็นเม็ดเลย โอ้นี่เอาสามพันบาทครับนี่จมูกเป็นเม็ดเลยครับ เพราะเขาเขาคัดใส่กล่องไง
ใช่
ปกติยี่ห้าจมูกจะบี้หมดอะถูกไหมครับตรงนี้สวย นี่เอาสามพันบาทนิ้วเป็นนิ้วอะ นิ้วเป็นนิ้ว นี่ จมูกแบบนี้ถือว่าสุดแล้วของยี่ห้าศตวรรษ
ใช่ สวยจริงเนี่ย
นะอันนี้เอาสามพันบาทครับ พี่บอมแบ อ่าพี่บอมแบหมด บูชาหลวงพ่ออุตมะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
อย่างนี้อย่างนี้คือรุ่นแรกเลยพี่
เนี่ยก็นี่คือรุ่นแรกไง
ใช่จะมีรุ่นแรกเสริมอีก
อ่ามีรุ่นแรกเสริม
หัวจะเล็กอยู่
แต่อันนี้รุ่นแรกรุ่นแรกของท่านจริงๆดูหน้า
ใช่ เดิมๆจังหวัดน่าจะย่อย
น่าจะใหญ่แล้วก็เหมือนจริง
ใช่ครับ
อ่ามีพิมพ์รุ่นแรกแต่ทำข้างหลังมีแต่ถ้ารุ่นแรกแบบรุ่นแรกจริงคือแบบนี้
ต้องแบบนี้พี่
บูชาหลวงพ่ออุตมะรวยอย่างเดียว เก้าพันเอา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กรรมการวัดบางคนก็บอกว่าเสกจน บางคนมองในพิธีอะเห็นหลวงพ่อพริบตาเนี่ย
อ่า
พระก็รอเนี่ยสุดยอดพี่
พี่แอนปิดเนี่ยผมเอาเลขสวยเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีกำไรเก้าร้อย
อันนี้ข้างจริง
เนี่ยฮะ นี่เอาโอเค นะครับอ๋อเจออยู่นี่ไง ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ ดูดิครับ ปู่นาคมรณภาพ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ร้อยสิบสามปีแสดงว่าท่านต้องสร้างพระก่อนวันมรณภาพ พระท่านก็ประมาณร้อยอายุร้อยยี่สิบปี ดูสนิมที่ขึ้นสนิมแดง แน่นอนชัดเจนนะ โลหะที่สร้างพระง่ายสุดคือตะกั่ว และตะกั่วเนี่ยก็เป็นต้นมวลสารของเมกะพัดคือเราต้องเอาตะกั่วผสมกับทองแดง ใช่ไหมก็เป็นต้นของเมกะพัด
อืม
แต่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้พิมพ์นี้พิมพ์ปู่นาคไม่ต้องไปยัดเป็นที่อื่นไม่ต้องไปสงสัย
ใช่
อ่าแล้วเอาว่าถ้าเป็นปู่จันทร์น่ะไม่ขึ้นสนิมแดงแบบนี้แหละครับสนิมแดงแบบนี้คือ เทียบกับพระปู่สุขอ่ะ ใช่ไหมสนิมแดงแบบนี้เราเทียบกับพระปู่สุขใช่ไหม อ่าแต่จะแดงแป๊ดกว่าปู่สุขเพราะว่าปู่สุขยังสร้างหกศูนย์ได้หกหกได้ปู่นาคนี่สร้างห้าศูนย์เลยสองสี่ห้าศูนย์เลย เป็นอย่างน้อยด้วย โอ้ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้
เข้มขลังมากครับ
สุดๆละช่วยไปเลี่ยมทองแขวนคอให้ที
โอ้นี่พี่ปองทวีลำพยาบอกว่าเนื้อชิ้นน้อยกว่าเมกะพัด
น้อยกว่าเยอะอยู่แล้วละครับ โอ้เราดูสนิมแดง ปิดประตูเก๊ หยอดแบบโบราณหน้าเดียว เห็นป่ะ ทำไมทำไมเก่ากว่าปู่เอี่ยมวัดหนังก็สร้างก่อนปู่เอี่ยมไง
ใช่สร้างก่อน
ทำไมเกาะทำไมเก่ากว่า เนี่ยปู่จันทร์ ทำไมเก่ากว่าปู่สุขก็ท่านสร้างก่อนปู่สุขอีกอ่ะก็ตัวท่านมรณภาพสองสี่ห้าสองอ่ะ
ข้อนี้
แสดงว่าท่านต้องสร้างพระก่อนสองสี่ห้าสอง
จุดข้อนี้มาก
อ่านะครับ
อืม
อ้าว ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์นี้พิมพ์ปู่นาคนี่ชัดเจนไม่ต้องไปเถียงกับใคร เนี่ยถ้าเป็นเมกะพัดก็จะต้องเป็นหน้าดึงแล้วมีหลังอันนึงประกบ ถูกไหมอันนี้คือหยอดหน้าเดียวด้านหน้าโอ้โหแต่ เก่าสนิมแดงโอ้นี่คลาสสิกอะ
มาแล้วครับพี่แอน หนึ่งหมื่น
สามนาทีขอนาฬิกาหน่อย เบญจภาคีพระปิดตาเมฆพัดองค์ละล้าน นี่ปู่นาควัดห้วยจระเข้ไม่ต้องไปสงสัยกับใครทั้งสิ้น ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครต้องบอกเลยว่าใครดูเก๊เอามาจิ้มฟันทิ่มตาเก๊คืนเพิ่มให้แสนหนึ่งองค์เนี้ย
ใช่
ว่าดูความที่เป็นเนื้อตะกั่วร้อยกว่าปีจนขึ้นสนิมแดงไปแล้วครับ ปู่สุกยุคต้นๆก็จะเป็นสนิมแดงแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วพิมพ์ปู่นาคชัดเจน หมายความว่าปิดตาแบบนี้นะ เนี่ยองค์แรกที่ผมเจอขึ้นสนิมแดงแต่ถามว่าเนื้อตะกั่วเจอเจอเจอบ่อยไหมชีวิตนี้เจอประมาณห้าองค์ แต่ก็จะมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะอ่าแต่อันเนี้ยพิมพ์หน้าแล้วขึ้นสนิมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าความเก่าที่ชัดเจน
แท้ทิ่มตาทีละตา
พี่ธนรักษ์ไม่ได้เชียร์นะองค์นี้พี่ต้องเอาไว้ให้ได้นะถ้าพี่เพราะพี่เก็บปิดตาแต่ผมไปเยอะผมจะบอกให้ ปิดตาปู่นาคเนี่ยคือเขาจัดให้เป็นเบอร์หนึ่งของปิดตา
ครับ
เมฆพัดเมืองไทยอ่ะ
ใช่
จักรพรรดิคำว่าเบอร์หนึ่งคือแพงที่สุดค่านิยมสูงสุด นั่นล่ะ
ถ้าแบบสวยๆนี่กี่กี่ล้านนี่
สวยๆก็ล้านกว่าคือองค์เนี้ยชัดเจนบางทีเมฆพัดจะต้องไปเถียงกันแท้ไม่แท้
ใช่
องค์นี้ไม่ต้องเถียงใคร ถ้าจะแขวน ปู่นาควัดห้วยจระเข้ ไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นแสนเป็นล้านแล้วแบบนี้แขวนแล้วจบด้วยใครจะได้ครับเหลือสิบวิสุดท้าย นี่ องค์นี้คือเก็บแล้วจบรับทราบครับหมดเวลาครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ แอนนะครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
คุณกลับไปอ่ะรายการผมมาเป็นรายการที่ พระนะถึงบ้านจะสวยกว่าในสตู
ใช่
โอ้พี่แอนกดรอไว้เลยครับ รายการนี้ อ้าว สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพ ลากันด้วยพ่อเต๋ทองคำเนี่ย นี่ต้องลากันด้วยเหรียญ นี่ที่บอกว่าทำให้คนทั้งประเทศสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ